อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ชวนมาเข้าครัวพร้อมกับเมนูขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจมากเลย <laughs> ก็คือผมไปซื้ออ่าไม่ได้ผมดิคุณภรรยาไปซื้อปีกกลางไก่ออลีนมานะครับของ cp อันนี้ขนาด ห้าร้อย กรัมนะหรือว่าครึ่งกิโลเนี่ยไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็จะมีวิธีปรุงอาหาร อันนี้คือแช่แข็งนะครับ ส่วนประกอบเคล็ดลับความอร่อยของเขาอะนะนะครับ แล้วก็มีวิธีปรุงเราสามารถใช้ไมโครเวฟก็ได้นะครับ หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหรือทอดปกติเนี่ยนะครับ ใน หม้อทอดเนี่ยเขาให้ใช้ อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เวลา สิบเก้าถึงยี่สิบ นาทีนะ โอ้โหไม่ได้ต่างกันเลย สิบเก้า ยี่สิบ นาทีผมเอา ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ปีกไก่ออลีนเนี่ยนะครับที่เขาหมักมาเรียบร้อยเนี่ยมันจะโอเคไหมอันนี้ตราคิทเช่นจอยนะครับลองไปดูที่อ่า ซี พี Fresh Mart หรือว่าหาห้าง ไม่ใช่ห้างนะ ห้างใกล้ๆบ้านแล้วกันนะครับอันคือมันสะดวกสบายอะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะแบบมาหมักมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยง่ายดีเอาออกจากช่องฟิตเลยแล้วก็ลงหม้อเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับให้เห็นชัดๆเมื่อกี้มันไกลไปขนาดห้าร้อยกรัมเห็นไหม นะครับ อ่า เนี่ยที่บอกว่า มีส่วนประกอบอะไรบ้างวิธีปรุงเห็นไหมครับควรเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่าสิบแปดองศาเนี่ยคือช่องฟิตนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยว เอาถาดออกมาก่อน วันนี้จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ Aconatics เอ เอ็น เอ เอฟ วาย หกศูนย์หนึ่งสาม ขนาดหกลิตรใหญ่ไหม คือวางได้แบบ เยอะอะเนาะ ตัด ไก่ก่อน อืม ปุ้งปุ้งโอ้โหแข็ง อีกอันหนึ่งดีกว่าวันนี้ผม กินคนเดียว อ่าเทใส่ตะแกรงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นับดูในถุงที่เหลือแล้วมีอีกประมาณสี่ชิ้นเอ้ยในถุงมีห้าครึ่งกิโลเนี่ย เล็กบ้างใหญ่บ้างคละเคล้ากันไปนะครับ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เมียเป็นคนซื้อผมไม่ได้ซื้อ <laughs> ปรุงอย่างเดียว แน่ นี่คือมันเป็นน้ำแข็งเลยนะเนี่ย เป็นน้ำแข็งเลยแบบไม่ได้เอามาไว้ให้มันละลายอะไรเลยเพราะเขาบอกว่าปรุงได้เลยอะ โอเค ผมจะไปใส่ในหม้อทอดละ ปุ๊บ เขาให้ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ เวลาเท่าไหร่อันนี้มันตั้งไว้สิบแปด เครื่องตั้งไว้เบื้องต้นสิบแปดผมใช้ยี่สิบเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาระหว่างที่เครื่องมันทำงานเนี่ยนะครับเราก็ สามารถ เปิดดูได้เรื่อยๆ พอดึงออกมาปุ๊บ มันจะหยุดให้เราก่อนนะครับมันจะ สต็อปไว้นะครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะทำงาน ให้จนเสร็จกระบวนการที่เราตั้งไว้ก็คือตั้งไว้ยี่สิบนาทีมันเอาไปใส่เข้าไปใหม่มันก็จะเอาจนเสร็จอะนะฮะนอกจากเราจะมากดปุ่มปิดเนี่ย นะ ผมตั้งไว้ยี่สิบนาทีนะครับตอนนี้เหลืออีกห้านาที ผมจะหยุดแค่นี้นะครับเพราะว่าผมแอบดูแล้วผมพอแค่นี้ละ อ่าแล้วมาดูปีกไก่ออลีนของผม อือหือเห็นไหม สวยเนาะผมว่ามากกว่านี้ผมกลัวมันแบบกลัวมันไหม้อะนะครับ อ้าวโอเคพอแค่นี้ก่อน อ่า โอเคเอาจานมาก่อน อืม รอบนี้ผมไม่ได้ลองอ่ากระดาษไขนะครับมันก็ อาจจะมีติดตะแกรงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับแบบ ไม่ถึงกับเนื้อหลุดออกมาติดเลยนะ เพราะว่าไก่ออลีนมันมีน้ำมันอยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหม ก็ไม่ได้ติดอะไรมากโอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยละปีกกลางไก่ออลีนนะครับตราคิทเช่นจอยนะฮะซื้อได้ที่ ซี พี Fresh Mart หรือว่า ในห้างนะในท็อปในอะไรก็คงจะมีนะครับผมไปสืบราคามาในช่วงที่มันกำลังทำงานเมื่อกี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับอันนี้ขนาดห้าร้อยกรัมนะแล้วก็ถ้าหารดูก็ประมาณตกชิ้นละ สิบสามบาทเนาะอ่ะเดี๋ยวลองชิม ไม่ต้องมาหมักเองอ่ะ <laughs> มันร้อนอยู่ อืม อืม ก็อร่อยกว่าผมหมักเองอยู่แล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จริงมันเป็นอาหารกึ่งสุกมาแล้วนะเขาเอาเข้าไมโครเวฟมันก็สุกอยู่ละอันนี้เอามาอุ่นคือผมชอบที่เอามาอุ่นกับหม้อทอดเนี่ยมันเหมือนกับการทอดมากๆ โอ้ แต่มันไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ย ที่สำคัญมันอร่อยอ่ะ โอเค ใครที่ ชอบความสะดวกสบายนะครับไม่มีเวลาลองวิธีนี้ดูนะผมก็หิวข้าวแล้วล่ะ <laughs> ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะผมมีเมนูที่รอมาทำให้ดูอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ ไปละ ลูกก็รอกินผมก็รอกิน